มาดูว่าเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง อะไรที่แย่เรารู้ก่อนเราป้องกันก่อน มันจะได้ไม่เกิดปัญหาตามหลังให้เราเครียดนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องการงาน การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ การงานการเงินได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบไพ่ภัยพิบัติ ใจแก้วนี่เหี่ยวเลยพอเห็นไพ่ใบนี้ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเครียดแล้วเรื่องกังวล ถ้ามองในเรื่องใครที่ทำทำงานเกี่ยวกับคุณหมอ สถานีดับเพลิง สถานีตำรวจ หรือหมอดูอย่างแก้วก็ได้นะคะ หรืองานที่ต้องให้คำปรึกษาคนที่เขาเครียด พวกงาน consult อะ หรืองานแก้ปัญหาชาวบ้าน จะอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม คืออยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างงานหนักแต่เงินเยอะแล้วก็งานดีนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศต่อไปในครึ่งปีหลังค่อนข้างเหนื่อยมาก เครียดมาก ได้รับแรงกดดันสูงมาก ดูแหละตรงข้ามกันสุดขั้ว เพราะว่างานที่คุณเจอเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่า เขาลดทรัพยากรบุคคล แต่เขามองว่าคุณมีศักยภาพ เขายังดึงคุณเอาไว้ พอดึงคุณเอาไว้ปุ๊บงานทุกอย่างก็เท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 มาหาคุณนะคะ ค่อนข้างเครียด เอาง่ายๆงานในช่วงครึ่งปีหลังคนวันศุกร์ครึ่งปีแรกผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ครึ่งปีหลังอะค่อนข้างเครียดและได้รับแรงกดดันค่อนข้างสูง แต่ถ้าจะโยกย้ายงานแกบอกให้หยุดก่อน เพราะไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ดี ฉะนั้นโยกย้ายไปอาจจะเจอหนักกว่าเดิมหรือเชี่ยกว่าเดิมด้วย <laughs> อันนี้ดูดเสียงเองเรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นต้องระวังอย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็ระวังโดนหลอกด้วยนะ เพราะไพ่ใบนี้ระวังเรื่องคดีความหรือเรื่องเสื่อมเสียเกิดขึ้นในเนื้องาน ฉะนั้นเรารู้ตัวแล้วครึ่งปีหลังต้องวางแผนเอาไว้ให้ดี แต่ถ้าใครเปิดธุรกิจเกี่ยวกับสีเทา เปิดผับ เปิดบาร์ เปิดโรงนวดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้ ถึงแม้มันจะแบบกระท่อนกระแท่นหน่อยในช่วงประมาณถึงเดือนตุลา แต่พอหลังวันที่ สิบห้า ตุลาไปมันจะเริ่มดีขึ้นละ เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางบวกละ ก็ขอให้อดทนและสู้ๆก่อนนะคะ ส่วนใครที่มองถึงเรื่องการเงินในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยห้ามให้ใครยืมตังค์นะ ห้ามให้ใครค้ำประกัน ค้ำประกันใครนะ สองอย่างคือห้ามค้ำประกันใคร ห้ามให้ใครยืมตังค์ เพราะมันจะเกิดผลเสียกับคนที่เกิดวันศุกร์ แก้วขอเตือนเลยห้าม ห้าม ห้าม แล้วถ้ารอลูกหนี้ใช้เงินคืนนะคะ ต้องหน้าด้านค่ะ เราอะเราต้องหน้าด้านไปทวงเขา เราถึงจะได้เงินคืน อย่าหวังว่าเขาจะมาคืนเองนะคะ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าการเงินในครึ่งปีหลังเราไม่ดี เราต้องวางแผนตัวเองเอาไว้ให้ดี ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นค่ะ อันนี้คือแนวทางของคนเกิดวันศุกร์ แก้วดูไพ่เอง แก้วยังเครียดเองเลย ฉะนั้นรู้ละ เดี๋ยวเราจะต้องวางแผนยังไง ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะคะ อย่าซีเรียสจนจนทำอะไรแบบลนลานเกินไป ส่วนเรื่องความรักนะ การงานการเงินไม่ดีเท่าไหร่ แต่เรื่องความรัก อื้อหือ โชติช่วงสว่างไสวชนะ มีเกณฑ์จะได้รับคนอุปถัมภ์แยกนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด หนุ่มโสด สาวโสด คุณจะเจอคนรักที่มีวัยวุฒิหรือคุณวุฒิสูงวัยกว่าคุณ มี power มากกว่าคุณ เข้ามา support มาดูแล โดยเฉพาะพวกเป็นทหารตำรวจหรือเป็นคนในเครื่องแบบเนี่ย จะเข้ามาในช่วงประมาณเดือนสิงหาหลังวันที่ สิบสอง สิงหาไปแล้วนะคะ ถ้าคุณโสดคุณก็จัดเต็มเลยจ้า จัดไปเลย แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วก็ แกจะบอกว่าช่วงนี้แฟนคุณจะเอาอกเอาใจคุณเยอะจะเปย์ของให้คุณเยอะแต่คุณไม่ใช่เขาให้แล้วต้องรู้จักพอนะถ้าพอแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะและใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องมือที่สามแก้วบอกเลยว่าถ้ามือที่สามของแฟนเราเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราแก้วบอกเลยคุณทำใจแล้วคุณแพ้แน่นอนแต่ถ้าคนที่เป็นมือที่สามดันมีอายุน้อยกว่าเรา ยังไงคุณก็ชนะล้านเปอร์เซ็นต์แต่ต้องมีจริตจะกล้ามีมารยาทั้งผู้หญิงผู้ชายเราต้องวางกลยุทธ์ให้นิ่ง แล้วคุณจะชนะอันนี้ก็เตือนด้วยความหวังดีนะคะนิ่งแล้วคุณจะชนะเพราะถ้าคุณโวยวายไปคนรักของคุณก็เป็นคนที่มี power เหมือนกันเขาจะมองว่าไม่ชอบให้ใครมาข่มเขาก็จะทิ้งคุณค่ะนะเห็นไหมการงานการเงินแย่แต่ความรักยังอยู่ในทิศทางโอเคนะก็วางแผนกันต่อไปแต่ส่วนเรื่องสุขภาพถ้าเจ็บป่วยจากการติดโควิดเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกแก้วไม่เห็นแต่แก้วเตือนเรื่องสุขภาพคืออุบัติเหตุ นะคะระวังตกบันได หรืออยู่ๆหมากัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากคนอื่นทำให้เราเกิดอย่างเช่นตกบันไดอาจจะมีโดนชนกับใครแล้วเขา เขาชนเราแล้วก็ตกลงมาหรือโดนหมากัดคือโดนคนอื่นทำอ่ะไม่ใช่เราทำอ่ะเราระวังตัวดีแล้วคนอื่นทำให้เกิดเรื่องหรือไม่แม้กระทั่งจอดรถอยู่เฉยๆไฟแดงอยู่ๆรถมาพุ่งชนท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนที่ต้องระวังนะคะสำหรับการเจ็บตัว หนึ่งคือเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมจนถึงวันที่สิบสิงหาคมหนึ่งรอบนะอีกรอบนึงคือเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยต้องระวังเอาไว้ให้ดีในช่วงอุบัติเหตุ ต่างๆนานาไม่ได้เกิดจากเราเกิดจากบุคคลอื่นฉะนั้นเราควบคุมคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องระแวดระวังทำประกันเอาไว้ล่วงหน้าเลยยิ่งดีนะคะคนวันศุกร์
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ